สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AupAnime ช่องที่จะมาแนะนำอนิเมะ Winter ปี สองพันสิบสอง ที่เคยดู เรื่องแรก Mobile Suit Gundam SEED ในโลกอนาคตเกิดความแตกแยกระหว่างมนุษย์ที่เกิดตามธรรมชาติ หรือ Natural กับมนุษย์ที่เกิดขึ้นโดยผ่านการตัดต่อพันธุกรรม หรือ Coordinator จนมีสติปัญญาและความสามารถเหนือกว่าคนทั่วไป ด้วยความหวาดระแวง จึงเกิดเป็นสงครามแห่งความเกลียดชังระหว่างสหพันธ์โลกของฝ่าย Natural และซาบจากฝ่าย Ordinator สงครามที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เด็กหนุ่มสาวต้องมาพัวพันในไฟสงคราม รวมไปถึงคิระยามาโตะและอัตลันซาร่าสองเด็กหนุ่มเพื่อนรักที่ต้องแยกจากกัน ซึ่งได้กลับมาพบกันอีกครั้งในฐานะศัตรูของกองกำลังฝ่ายตรงข้าม เรื่องนี้ให้ สี่เต็ม หก คะแนน ภาคที่ฉายในปี สองพันสิบสอง นี้เป็นภาค remaster จากกันดั้มซีดที่ฉายในปี สองพันสอง ให้ภาพดูดีมากยิ่งขึ้น และภาคซีดนี้ก็ถือว่าเป็นภาคที่สนุกมาก ติด top สาม ของซีรีส์กันดั้มที่แอดเคยดูมา ใครที่ชอบ Anime กันดั้มภาคนี้ไม่ควรพลาดเรื่องต่อไป Natsume Yuujinchou Shi ภาคนี้เป็นภาคที่ สี่ โดยเรื่องย่อเคยพูดถึงไปแล้วในคลิปแนะนำอนิเมะที่เคยดูซัมเมอร์ปี สองพันแปด ให้ ห้า เต็ม หก คะแนน ซีรีส์นี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง แนะนำให้ดู เรื่องต่อไป Amagami SS Plus ภาคนี้เป็นภาคที่ สอง ต่อจาก Amagami SS ที่เคยพูดถึงไปแล้วในคลิปแนะนำอนิเมะที่เคยดูซัมเมอร์ปี สองพันสิบ ให้ ห้า เต็ม หก คะแนน ใครอยากดูอนิเมะความรักหวานๆไม่ระเบิดตับขอแนะนำเรื่องต่อไป High School DxD หนุ่มนักเรียนมัธยมปลายปี สอง เฮียวโดอิเซ แห่งโรงเรียนคูโอที่เคยเป็นโรงเรียนหญิงล้วนมาก่อน เขาคนนี้เป็นคนตันหาหนักถึงกับเป็นที่รังเกียจของเหล่าสาวๆ ได้ออกเดทกับแฟนสาวคนแรกอามาโนะยูมะที่ได้มาสารภาพรักกับเขา แต่อิเซกลับถูกเธอฆ่าตาย โดยแท้จริงแล้วเธอคือนางฟ้าตกสวรรค์ผู้ถูกส่งมายังโลกเพื่อทำลายอาวุธศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเขา อิเซกลับได้คืนชีพใหม่อีกครั้งในฐานะปีศาจด้วยฝีมือของรุ่นพี่แสนสวยเลียสแกโมลี่เธอคือปีศาจจากขุมนรก จากนั้นอิเซจึงได้กลายเป็นผู้รับใช้ของเธอ เพื่อต่อสู้กับเหล่านางฟ้า เรื่องนี้ให้ สาม เต็ม หก คะแนน เป็น Anime แนว action service comedy ที่มีภาคต่อออกมาเยอะมากสำหรับแอดที่เริ่มเบื่อแนวนี้เลยรู้สึกเฉยๆ แต่สำหรับใครที่อยากปลุกความหื่นภายในตัว ก็สามารถหามารับชมกันได้ เรื่องนี้มีภาคไทยด้วย เรื่องต่อไป Area no Kishi ชื่อไทยสิงห์สนาม ไอซาวะซุงุรุ นักเรียนชั้นมัธยมต้นโรงเรียนคามาคุระ ผู้แบกรับเสื้อหมายเลข สิบ ของตัวแทนฟุตบอล ยู สิบห้า ทีมชาติญี่ปุ่น และน้องชายของเขาไอซาวะคาเครุทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอล วันหนึ่งทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงทางรถยนต์ มีเพียงคาเครุเท่านั้นที่รอดชีวิตเพราะได้รับการปลูกถ่ายหัวใจจากพี่ชายของเขา เมื่อคาเครุหายดีกลับมา และเริ่มเรียนมัธยมปลายที่เอนโนชิมะเขาได้ตัดสินใจที่จะเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังเพื่อที่จะสานต่อความฝันของพี่ชายให้สำเร็จ เรื่องนี้ให้ สอง เต็ม หก คะแนน เรื่องต่อไป Zero no Tsukaima F ภาคนี้เป็นภาคสุดท้ายของซีรีส์ Zero no Tsukaima โดยเรื่องย่อเคยพูดถึงไปแล้วในคลิปแนะนำอนิเมะที่เคยดูซัมเมอร์ปี สองพันแปด ให้ สองเต็มหกคะแนน เรื่องต่อไปนิเซโมโนกาตาริเรื่องนี้เป็นภาคที่ฉายต่อจากบาเกะโมโนกาตาริซึ่งเคยพูดถึงไปแล้วในคลิปแนะนำอนิเมะที่เคยดูซัมเมอร์ปี สองพันเก้า โดยเนื้อหาภาคนี้จะโฟกัสไปที่น้องสาวของตัวเอกทั้งสองคน ได้แก่อารารากิคาเรนและอารารากิซึกิฮิเรื่องนี้ให้สามเต็มหกคะแนน ถึงแม้เนื้อเรื่องจะสนุกแต่แอดก็ทำใจให้ชอบงานภาพที่เหมือนศิลปะของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ดี เรื่องต่อไป Brave Ten ขุนพลแผ่นดินเดือด ในยุคเซนโกกุ อิซานามิ มิโกะแห่งสำนักอิซุโมะผู้มีพลังลึกลับซ่อนอยู่ภายในตัว ต้องหลบหนีจากการถูกตามล่าสังหาร จนทำให้เจ้าสำนักยอมสละชีวิตเพื่อช่วยให้เธอรอดพ้น ก่อนตายได้กำชับให้เธอไปหาคนชื่อซานาดะยูคิมุระขุนศึกผู้โด่งดัง แห่งแคว้นชินชูอูเอดะ ขณะที่อิซานามิกำลังหนีจากมือสังหาร คิริงาคุเระไซโซ นินจาซามูไรที่ไร้ซึ่งเจ้านาย ได้เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ อิซานามิจึงขอร้องให้ไซโซ ช่วยพาเธอไปหายูคิมุระ ถึงแม้อิซานามิจะมาถึงจุดหมายแล้ว ไซโซก็จำเป็นต้องปกป้องเธอต่อไป เพราะมือสังหารยังตามมาไม่เลิก เรื่องราวการปกป้องอิซานามิจากเหล่ามือสังหาร ด้วยกันกับเหล่าลูกน้องมือฉมังของยูคิมุระก็ได้เริ่มต้นขึ้น เรื่องนี้ให้สองเต็มหกคะแนน เรื่องต่อไป Aquarion EVO ในโลกอนาคตที่มนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เรียกว่าผู้ลักพา จึงได้จัดตั้งกองกำลังขับหุ่นยนต์ยักษ์ที่เรียกว่าอควาเรียขึ้นมาต่อสู้กับศัตรูอมตะโซล่าพนักงานโรงหนังเก่าเก็บได้ตกหลุมรักมิโคโนะซูซูชิโร่ที่มาดูหนังตั้งแต่แรกพบ อมตะต้องการที่จะปกป้องมิโคโนะจากผู้ลักพาที่มาโจมตีอย่างกระทันหัน จึงได้บังเอิญขับหุ่นอควาเรียน และทำการขับไล่ผู้ลุกลานกลับไปได้ เมื่อกองทัพได้เห็นดังนั้น จึงได้นำพาอมตะมาเข้าโรงเรียนเทพศักดิ์สิทธิ์นีโอดีว่าที่สำหรับฝึกฝนนักบินอควาเรีย เพื่อต่อสู้กับเหล่าผู้ลักพาให้สามเต็มหกคะแนนอควาเรียนอีโวเป็นภาคต่อของอควาเรียนที่ฉายในปี สองพันห้า ใครที่ชอบ Anime แนวหุ่นยนต์ยักษ์สู้กันแถมยังรวมร่างกันได้ด้วย ก็สามารถหามารับชมกันได้ ถือว่าเรื่องนี้สนุกอยู่ เรื่องต่อไป Ano Natsu de Matteru ชื่อไทยซัมเมอร์รักจากต่างดาว นักเรียนมัธยมปลายชั้นปีหนึ่งคิริชิมะไคโตะที่หลงไหลในการถ่ายทำภาพยนตร์กำลังทดสอบกล้องวิดีโอใหม่ของเขา แต่จู่ๆเกิดแสงประหลาดปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า พร้อมกับเกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงทำให้ไคโตะได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก และได้รับการช่วยเหลือจากสาวปริศนา ในวันต่อมาเขาก็พบว่ามีเด็กสาวย้ายมาใหม่ในชั้นปี สาม ที่ชื่อว่าทาคาสึกิอิจิกะ คิริชิมะและกลุ่มเพื่อนของเขาได้ชวนอิจิกะมาร่วมถ่ายทำภาพยนตร์ช่วงหน้าร้อน แล้วได้ค้นพบว่าอิจิกะไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นเอเลี่ยนที่มาจากต่างดาว ซึ่งเป็นต้นเหตุของการระเบิดและช่วยเหลือไคโตะในเวลาเดียวกัน ในขณะที่พวกเขาถ่ายทำภาพยนตร์และใช้เวลาร่วมกันในช่วงหน้าร้อน ความรู้สึกของพวกเขาก็ค่อยๆ พัฒนา ทั้งความรักความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน และการเผชิญหน้าความจริงเกี่ยวกับอิจิกะ เรื่องนี้ให้สี่เต็มหกคะแนน เป็น Anime แนวรักสามเศร้าที่ค่อนข้างซึ้ง ใครที่ชอบแนวนี้ขอแนะนำสนุกมาก เรื่องต่อไป ดันชิโกโกเซโนนิจิโจ ชื่อไทยวันวานของพวกผมก็งี้แหละ เป็นเรื่องราวของสามหนุ่มมัธยมปลายธรรมดาแสนสนุกที่เกิดขึ้นในโรงเรียนชายล้วนและในชีวิตประจำวันของพวกเขา ได้แก่ฮิเดโนริทาฮาตะ ตัวปล่อยมุกประจำกลุ่ม และแกนนำชวนกันทำเรื่องแผลงๆท่าทางฉลาดแกมโกงตามแบบฉบับหนุ่มแว่น แต่ขยันชวนเพื่อนทำแต่เรื่องรั่วๆ โยชิทาเกะทานากะ หนุ่มขี้เก๊กสุดฮาชอบปล่อยมุกบ้าๆบอๆคู่กับฮิเดโนริเป็นคนที่รักพวกพ้องทว่าบางทีก็รักพวกพ้องผิดเวลาไปหน่อยทาดาคุนิคนที่ดูเหมือนจะปกติที่สุดในกลุ่ม เป็นตัวตบมุกให้กับสองคนก่อนหน้า แม้จะร่วมด้วยช่วยกันรั่วตลอดทางทว่าสุดท้ายก็ดูเหมือนจะตกเป็นเหยื่อเสียมากกว่า เรื่องนี้ให้สามเต็มหกคะแนน เป็น Anime ตลกของสามหนุ่มที่ทำแต่เรื่องบ้าๆบอๆแต่ไม่ถึงกับต้องถอดสมองดู ใครที่ชอบ Anime แนวตลกขอแนะนำเรื่องนี้ค่อนข้างฮาเรื่องต่อไป Another เมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อน ในห้อง สามทับสาม ของโรงเรียนมัธยมต้น โยมิยามาคิตะ มีนักเรียนที่ชื่อว่ามิซากิ เธอเป็นนักเรียนดีเด่น ทั้งสวยทั้งเก่งและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี กับเพื่อนร่วมชั้นเป็นอย่างมาก แต่เธอกลับตายอย่างกระทันหัน เพื่อนร่วมห้องทำใจรับไม่ได้กับการตายของเธอ จึงได้ตัดสินใจกันว่าจะทำเหมือนกับเธอยังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งถึงวันจบการศึกษา หลังจากนั้นห้อง สามทับสาม ก็เริ่มมีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอย่างประหลาดเกิดขึ้นตลอดมา จนทุกคนเริ่มคิดว่านี่คือคำสาป นักเรียนในแต่ละรุ่นจึงหาวิธีการรับมือกับคำสาปนี้ จนสำเร็จจึงตั้งเป็นกฎขึ้นมา ให้ทุกคนต้องทำตาม คำสาปจึงได้หยุดไป จนกระทั่งมาถึงรุ่นของซาคากิบาระโคอิจิ นักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากกรุงโตเกียว เพื่อมาใช้ชีวิตอยู่กับตายายที่บ้านเกิดของแม่ หลังจากที่แม่ของเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาได้เข้ามาเป็นนักเรียนของห้อง สามทับสาม และด้วยความที่เป็นเด็กใหม่ โคอิจิไม่รู้เรื่องราวของคำสาปที่เกิดขึ้นมาก่อน จึงได้ละเมิดกฎของห้องสาม และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองขวัญให้สี่เต็มหกคะแนน เป็น Anime แนวสยองขวัญที่หาได้ยากในวงการนี้ ทั้งงานภาพและดนตรีประกอบทำให้รู้สึกว่าจะมีผีโผล่มาตอนไหนก็ไม่แปลก เป็นแนวสยองขวัญที่สนุกมากครับ ขอแนะนำแล้วเราก็มากลัวล่มไปพร้อมกันเรื่องต่อไปปาปาโนยูโกโตโอกิกินาไซหนุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยน้องใหม่ เซกาวะยูตะ เขาสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็ก และตอนนี้อาศัยอยู่เพียงลำพัง ตั้งแต่ที่ยูริผู้เป็นพี่ได้แต่งงานกับชายวัยกลางคน วันหนึ่งยูริไหว้วานให้เขาช่วยดูแลลูกสาวทั้งสามคนของเธอ เนื่องจากต้องออกเดินทางไปกับสามีเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ โดยเป็นลูกติดสามีสองคน ได้แก่ทาคานาชิโซระและทาคานาชิมิอุ และลูกของตัวพี่สาวเองอีกหนึ่งคน ชื่อทาคานาชิฮินะ ยูตะรับคำขอร้องเลี้ยงดูเด็กผู้หญิงทั้งสามคนอย่างไม่เต็มใจ จนกระทั่งได้ทราบข่าวยูริกับสามีหายสาบสูญไปเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ เพื่อไม่ให้สามพี่น้องต้องถูกญาติพรากจากกัน เขาจึงตัดสินใจรับเลี้ยงเด็กทั้งสามคนเอง เรื่องราวอันวุ่นวายกับสามสาวในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ จึงได้เริ่มต้นขึ้น ให้สามเต็มหกคะแนน มาแนวคล้ายกับอุซางิดรอปแต่ผสมความเป็น love comedy เข้าไปด้วย เพราะพี่ทั้งสองไม่ได้มีสายเลือดเดียวกัน แถมยังตั้งใจอ่อยตัวเอกซะขนาดนั้นทำให้คิดดีไม่ได้เลย ใครที่ชอบแนวเลี้ยงต้อยไว้สอยตอนโตขอแนะนำเรื่องต่อไป Inu x Boku เอส เอส ชื่อไทยคุณหนูปากร้าย X จิ้งจอกปีศาจคุณหนูลูกครึ่งอสูรชิรากิอินลิลิจิโยบุตรสาวตระกูลเก่าแก่ชิรากิอินที่ถูกกะเกณฑ์ชีวิตจนไร้ซึ่งอิสรภาพจนทำให้เธอรู้สึกอึดอัดจึงหนีไปใช้ชีวิตอยู่ในแมนชั่นชื่ออายาคาชิคังซึ่งเป็นแมนชั่นสุดหรูสำหรับเหล่าผู้มีสายเลือดของภูตอสูรที่มีการคุ้มกันที่แน่นหนาโดยมีบริกรลับพิเศษ Secret Service ที่แนบมาให้หนึ่งคนต่อผู้อาศัยแต่ละคนแม้ว่าลิลี่จิโยจะปฏิเสธไปก็ตามขณะที่เธอพักอาศัยอยู่ในแมนชั่นแห่งนี้ก็ได้รู้ว่าบริกรที่อุทิศตัวปกป้องเธอนั้นแท้จริงแล้วเป็นจิ้งจอกภูตชื่อมิเคซึคามิโชชิที่เธอเคยได้ช่วยเหลือเมื่อในอดีตและแล้วการใช้ชีวิตอันสุดแสนพิลึกพิลั่นของเจ้านายกับบริกรลับพร้อมกับเหล่าภูตอสูรที่อาศัยอยู่ในแมนชั่นนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นให้สี่เต็มหกคะแนนเป็น Anime แนวโรแมนติกที่ผสมเรื่องเหนือธรรมชาติเข้าไปที่สนุกมากใครที่ชอบนางเอกเตี้ยแบนซึนขอแนะนำเรื่องต่อไป Black Rock Shooter เป็นเรื่องราวของสองโลกคู่ขนานอันหนึ่งคือโลกจริงและอีกอันคือโลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ซึ่งเชื่อมโยงกันผ่านตัวละครหลักในโลกจริงเธอคือเด็กนักเรียนหญิงชื่อคุโรอิมาโตะส่วนในโลกแฟนตาซีตัวเธอคือ Black Rock Shooter นักรบผู้ใช้ปืนสีดำขนาดใหญ่เป็นอาวุธในโลกจริงมาโตะเป็นเด็กสาวที่มีนิสัยขี้เล่นสดใสร่าเริงมองโลกในแง่ดีที่พยายามจะสนิทสนมกับทาคานาชิโยมิที่เป็นคนเงียบๆเก็บตัวและขี้อายแต่เมื่อเวลาผ่านไปมาโตะสังเกตเห็นว่าโยมิเริ่มมีท่าทีแปลกๆและมีบางอย่างได้เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของพวกเธอส่วนในโลกแฟนตาซีตัวตนของพวกเธอในโลกนี้ได้ทำการต่อสู้กันซึ่งสะท้อนถึงปัญหาทางด้านอารมณ์และความเครียดที่ตัวละครในโลกจริงต้องเผชิญให้สามเต็มหกคะแนนเป็น Anime ดราม่าที่มีความเป็นยูรินิดหน่อยถ้าไม่ได้ฟังเรื่องย่อรับรองงงว่ามันสู้อะไรกันถือว่าเป็น Anime ที่พอดูได้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำ Anime ที่เคยดู Winter ปี สองพันสิบสอง ถือว่าเป็นซีซั่นที่มี Anime แนวโรแมนติกเยอะมากอย่างกันดั้มก็มีส่วนโรแมนติกอยู่เหมือนกันถึงแม้แอดจะไม่เคยดูภาค remaster ที่ฉายในปีนี้ก็เถอะถ้าจะให้แนะนำว่าแนวโรแมนติกที่เพิ่งฉายในซีซั่นนี้เรื่องไหนสนุกที่สุดขอแนะนำเป็น Inu x Boku เอส เอส รับรองไม่ผิดหวังใครที่คิดว่าแอดพลาดเรื่องอะไรไปหรือข้อมูลส่วนไหนผิดก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนขอบคุณครับสำหรับการรับชม